สวัสดีค่ะ ชาวมหิดลทุกท่าน วันนี้เราชวนมาไหว้พระกันนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมรอบๆแถวนี้ด้วย ไม่ทราบว่ามีอะไรเดี๋ยว วันนี้มากับท่านคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ด้วยเราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านคณบดีคะ
ครับผม
ตรงนี้มีกิจกรรมอะไรคะ
ครับก็ที่เห็นอยู่ด้าน ทางขวามือนะครับ หรือทางซ้ายมือของผู้ผู้ชมนะครับ ก็คือเป็นโครงการเรียกว่า Bike for Light นะครับ ก็คือโครงการปั่นจักรยานนะครับ เพื่อที่ผลิตกระแสไฟฟ้าที่เราได้ไหว้องค์พระได้ไหว้กับพระมาสักครู่นี้นะครับ ไฟในตอนช่วงกลางคืน นะครับ ช่วงกลางคืนเนี่ยจะใช้ไฟของระบบนี้ทั้งหมดโดยไฟบริเวณรอบองค์พระนะครับ ไม่ใช่แค่ไฟในองค์พระอย่างเดียว รอบไฟทางเดินไฟตรงสวนนั่งสวนหย่อมต่างๆ ข้างๆของ ขององค์พระนะก็จะใช้ไฟ ของระบบนี้ ระบบนี้เอาสั้นๆนะครับ ก็คือว่านอกจากจักรยานปั่นสิบคันแล้วที่จะให้กำลังไฟฟ้าผลิตเข้ากับ เก็บสำรองแบตเอาไว้เพื่อใช้ตอนกลางคืน ก็จะมีโซลาร์เซลล์อยู่บน cover way ของหอพัก นะครับ เดี๋ยวถ้าภาพจับได้ก็ ลองจับภาพดู
ค่ะ โครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกับผู้ที่ทำโครงการนี้ ที่ร่วมกับทีมของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ สวัสดีค่ะพี่
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณปิยะไพบูลย์รุ่งโรจน์นะคะ เป็นวิศวกรไฟฟ้านะคะ ที่ทำโครงการนี้นะคะ พี่อธิบายให้หน่อยอะค่ะ ว่าความเป็นมาแล้วก็การทำโครงการนี้เป็นยังไงคะ
ครับ โครงการนี้จริงๆแล้วเนี่ยท่านรองสุวรรณาเนี่ยฮะได้ได้ ได้คิดว่าดีไซน์ว่าจักรยาน ที่เสียแล้วเนี่ยของจักก้าเนี่ยจะเอา เอาไปทำประโยชน์อะไรได้บ้าง นะฮะก็เลยคิดโครงการขึ้นมาช่วยคิดโครงการขึ้นมา ทั้งทีมงานทั้งทั้งที่ปรึกษาทั้งหมดนะฮะก็เลยนำจักรยานเนี่ยมาเพื่อเป็นการปั่นไฟนะครับปั่นไฟ เพื่อให้เกิดพลังงานฟรี แล้วก็นำไปจ่ายให้กับองค์พระซึ่งมีการเปิดไฟอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าการปั่นไฟฟรีผมก็คำนึงถึงว่า เด็กคงไม่ได้มาปั่นทุกวันนะฮะคงจะ เจอหน้าฟงหน้าฝนอะไรไปบ้างก็เลยจะต้องใช้โซลาร์เซลล์เพิ่มขึ้นอีกสี่แผงนะฮะสี่แผงดูเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณทักสองร้อยวัตต์ต่อวันที่สามารถชาร์จมาร่วมกับการปั่นจักรยานของนักศึกษาด้วยซึ่งถ้ามีการนักศึกษาสามารถปั่นพร้อมกันที่สิบคันเนี่ยถ้านักศึกษามาปั่นประมาณสักห้าห้านาทีเนี่ยสามารถจ่ายให้กับองค์พระได้ตลอดทั้งคืนทุกทุกคืนนะฮะแค่ประมาณ คนละห้าห้านาที ต่อวันเท่านั้นเองก็สามารถ พอใช้สำหรับองค์พระทุกๆคืนอยู่แล้ว แต่ถ้าปั่นมากเราก็จะมีพื้นที่ในการเก็บ พลังงานตรงนี้เนี่ย ได้อย่าง เยอะนะฮะ คือแบตเตอรี่ที่ออกแบบไว้ประมาณ เก้าพันหกร้อย วัตต์นะฮะ ท่านสามารถปั่นแล้วก็สามารถเก็บเข้าไปได้ทุกๆวัน ซึ่งจริงๆระบบตรงนี้โดยรวมของทั้งหมด ถ้าแบตเตอรี่เต็มเนี่ยสามารถสำรองไฟได้ถึงสองวันกว่าๆนะครับ
อืม คุณปิยะคะ ที่เราเห็นสี่ก้อนนี่คืออะไรอะคะ
ครับ ตรงนี้คือเป็นตัวประจุพลังงานคือแบตเตอรี่นะฮะที่เราเก็บไฟสำรอง ตัวนี้เนี่ย เป็นการเก็บไฟสำรอง จากโซลาร์เซลล์และจากการปั่นจักรยานโดยไฮบริดนะฮะโดยโดยโดยระบบไฮบริดคือมีสองระบบ ชาร์จเข้ามาแล้วก็จ่ายไฟให้กับองค์พระทั้งหมดนะครับ
ก็คือเป็นพลังงานร่วมที่เราเรียกว่าไฮบริดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทีนี้เราได้ใช้ไฟกับจากการไฟฟ้าบ้างหรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อไม่มีเลยฮะไฟจากการไฟฟ้าเป็นศูนย์เลยครับ
โอ
เป็น้ไฟฟรีทั้งหมดครับ
ถือว่าเป็น Clean Energy จริงๆเลยนะคะ คุณปิยะคะ ที่เราเห็นสี่แผ่นข้างบนนี่คือโซลาร์เซลล์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตรงนี้คือโซลาร์เซลล์ที่เป็น ตัวรับ พลังงานจากพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะ เข้ามาตรงนี้จะจ่ายเข้ากับระบบเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวระบบทั้งหมด นะฮะเป็นเป็นตัวนี้เป็นส่วนหนึ่ง ที่รับเข้าระบบนะฮะพร้อมกับตัวจักรยาน พร้อมกันด้วยครับผม
ค่ะ ก็คือจักรยานเนี่ยที่เราปั่นๆเนี่ยก็คือเพิ่มพลังงานจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับใช่ครับ
เพื่อที่จะปั่นให้องค์พระมีแสงสว่างขึ้นในตอนกลางคืน
ใช่ครับ ถูกต้อง
ค่ะ โอกาสนี้ก็อยากให้ท่านคณบดีช่วยกล่าวถึงโครงการนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เชิญชวนพวกเรามาออกกำลังกายแล้วก็ได้บุญด้วยค่ะ
ครับก็อยากจะบอกว่า เมื่อมหาวิทยาลัยเราเป็น Green นะครับได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอันดับต้นๆในอันดับแรกที่ได้เป็น Green University เนี่ยนะครับ ก็ ผมเองในฐานะของคณะวิศวะนะครับในฐานะที่เรียกว่าเรียกได้ว่าเป็นผู้สร้าง นะครับเทคโนโลยีต่างๆนะครับนำมาให้แล้วเราก็ประยุกต์นะครับในสิ่งที่ทำให้ส่งเสริมให้มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับได้นำเอาเขาเรียกว่า เค พี ไอ หรือนำเอาสิ่งที่เป็นพลังงานของคนพลังงานของชุมชนนะครับเพื่อให้ตระหนักว่าตอนนี้เรื่องของพลังงานเป็นเรื่องสิ่งที่สำคัญมาก นะเพราะฉะนั้นถ้าเราร่วมกันสร้างพลังงานทดแทนได้นะครับแล้ววิศวะเป็นคนสร้างระบบหรือเป็นนำเทคโนโลยีมาให้ใช้งานกันนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นต้นแบบแรกๆที่ว่าต่อไปผมอยากเห็นว่า ตามมหาวิทยาลัยตามจุดต่างๆอาจจะมีที่ออกกำลังกายแบบนี้ซึ่งสามารถจะสร้างพลังงานไฟฟ้าสร้างพลังงานทดแทนพลังงานไฟฟ้าเป็นสิ่งที่จำเป็นกับมนุษย์เราในช่วงนี้ค่อนข้างมากนะครับพลังงานอื่นก็ถัดกันไปนะครับเช่นพลังงานน้ำมันพลังงานอื่นๆนะแต่พลังงานไฟฟ้าเราค่อนข้างจะใช้กันเยอะในช่วงกลางคืน นะก็ขอเรียกว่าเชิญชวนลองมาใช้ระบบ ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ Bike for Light นะครับ ที่โดยคณะวิศวกรรมศาสตร์โดยภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับแล้วก็ภาควิชาอื่นๆที่เข้ามาร่วมด้วยนะครับก็ขอให้ มาใช้งานกันแล้วลองดูว่า ไฟฟ้าองค์พระนะครับสร้างแสงแห่งธรรมโดยพลังงานของท่านนะฮะจะเป็นยังไงครับคุณครับ
ค่ะ อยู่บริเวณหน้าหอสีนะคะ เชิญชวนค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ